จ้ะ วันนี้นะคะ แม่ชูมาที่ร้านปลาหมึกนะคะ หน้าโรงเรียนพระกุมาร เจ๊แดงหมึกสดย่างจ้า
เอาหนูใส่น้ำจิ้มไหมครับ เอาหนวดออกเอานี่ออก
หมึกสดย่างอร่อยอร่อยไม้ละ10 บาทค่ะ นี่น้ำจิ้มรสเด็ดเลย
ใส่น้ำจิ้มครับลูก ใส่น้ำจิ้มนะครับ
เดี๋ยวเพิ่งเอาโก้ถือช่วยแม่หน่อยถือได้ไหมลูก
ใส่เลย
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เอาตรงเอาถือไป20 บาท
ไปเลยนะเนาะ
เอาตังค์ไป20 บาทแล้วหนูไปเลือกเอา
แม่กิน
หมึกสดย่างไม้ละ10 บาทเจ๊แดงนะคะ พ่อค้ามาขายหน้าโรงเรียนเวลาไหนคะ
ประมาณบ่าย 3:30
ค่ะ ถึงประมาณ
5 โมง
5 โมงนะคะ นักเรียนหมดนะคะ ครับ
เอาวันนี้ด้วย
โอเค แกะเป็นไหมลูก แกะเป็นไหม อ้าว ค่ะ ถ้าเป็นไม้แบบนี้10 บาทใช่ไหมคะ
แบบนี้10 บาทครับมัดหนึ่ง100แถมใหม่หนึ่ง
ค่ะ 100แถม10แถมหนึ่ง
10แถมหนึ่ง
โอ้ แล้วแบบเป็นตัวนี้ล่ะคะ
เป็นตัวนี่แล้วแต่ราคาประมาณ
ค่ะ
นี้50 บางครั้งก็35
ค่ะ เป็นตัวแล้วแต่ตัวใหญ่ตัวเล็กนะคะ บางทีก็35บางทีก็50เอา10 10แถมหนึ่งให้แม่ชูด้วยค่ะ ชุดหนึ่ง โอเค ขายดีมากนะคะ ขายได้วันละกี่ไม้คะเนี่ย เฉพาะที่โรงเรียน
เฉพาะที่โรงเรียนก็150ประมาณ
ประมาณ150ไม้ ขายที่ไหนบ้างนะคะ
ขายอยู่หน้าโรงเรียนแล้วก็ตลาดบ้านสามแยก
ค่ะ แล้วก็
ตลาดคนเดิน
คนเดิน
ครับ
พุธศุกร์เสาร์
ครับ
ค่ะ เฉพาะหน้าโรงเรียน
ตลาดคนเดินนี่ แม่บ้านเป็นคนขาย
ตลาดคนเดินแม่บ้านเป็นคนขายค่ะ ส่วนหน้าโรงเรียนนี่คือ จันทร์ถึงศุกร์ค่ะ ก็ได้วันละประมาณ150-200ไม้เลยใช่ไหมคะ ขายดีค่ะปลาหมึกไม่เหนียวนะคะเคี้ยวง่ายค่ะ
เป็นหมึกดำลอกหนัง
หมึกอะไรนะคะ
หมึกดำ
หมึกดำลอกหนังนะคะ ไม่ใหญ่ค่ะจ้ะ <laughs> ลอกเอาขึ้นโชคกันนะ
เนี่ย 10 ไม้
โอ้โห 10ยังแถมอีกนะคะ ขนาดไม้ใหญ่ไม่น่าขายดีนะคะ โอเค
ให้เด็กน้อยอิ่มไว้ก่อนครับ
ใครผ่านไปผ่านมานะคะ เส้นโรงเรียนพระกุมารนะคะ หรือมารับลูกอย่างนี้นะคะ แวะซื้อได้นะคะ ที่หน้าโรงเรียนพระกุมารจันทร์ถึงศุกร์ค่ะบ่าย 3ถึง5 โมงเย็นนะคะ ปลาหมึกย่างเจ๊แดงน้ำจิ้มรสเด็ดค่ะ